การบินไทยนำคุณสู่โลกกว้างด้วยเครือข่ายครอบคลุม 37 ประเทศใน 4 ทวีป ให้คุณสะดวกสบายด้วยเที่ยวบินกว่า 700 เที่ยวต่อสัปดาห์ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
พ่อแมวขโมยปลา
เฮ้ยเร็วตามมาให้ทัน มาเอาปลากู
ขนาดแมวมี9ชีวิตยังไม่เหลือ แล้วคนจะเหลืออะไร
อุปกรณ์ส่งไฟฟ้าแรงสูง ไม่ประมาทเมื่อเข้าใกล้ ปลอดภัยแน่นอน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่คือการกระจายความเจริญไปสู่สังคมชนบท โครงการโทรศัพท์สาธารณะทางไกลชนบท เราลงทุนเพื่อเพาะความเจริญสู่พื้นที่ห่างไกล ด้วยที่นั่นมีประชากรคนไทย ซึ่งมีสิทธิ์จะได้รับสาธารณูปโภคที่สมบูรณ์ การศึกษาที่ดี เศรษฐกิจที่มั่นคง และสังคมที่อบอุ่นเช่น ประชาชนคนไทยทั้งชาติ พลังไฟแห่งเทคโนโลยี
You standing like a statue in the light.
แบตเตอรี่ 3K แผ่นสูง แรงดี มีหูหิ้ว
ผมหมวดพร้อมทุกสถานการณ์ครับ
เข้มเกินใครใจเกินร้อย M150
เครื่องสะอาดพลังแรงเบนซินพิเศษไร้สารตะกั่ว PTT Performa Go
วันนี้เป็นวันนักกีฬาแห่งชาติ และเป็นวันชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของผลกิ่งเพชรแชมป์โลกวีรบุรุษคนแรกของไทย
สนับสนุนโดยคุณนฤทธิ์สิงห์วังชารองประธานสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ